ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวของบัตร VIP เนาะว่ามันมีความคุ้มค่ายังไงนะครับแล้วก็ในระยะหลังเนี่ยมีการอัปเกรดบัตร VIP เนี่ยมีสิ่งไหนหรืออะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยแล้วสุดท้ายแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่าที่เราจะต้อง เติมบัตร VIP ทุกเดือนหรือหาบัตร VIP มาใช้ทุกเดือนนะครับ ก็สำหรับสิ่งที่ผมจะกล่าวถึงสิ่งที่เพิ่มมานะครับก็ ผมก็จะมองมองแค่สิ่งที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์เนาะซึ่งพวกการเพิ่ม rate การ drop นะครับ ตารางบอสนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวก การเพิ่มสล็อตต่างๆการเปิด warp map ต่างๆอันนั้นผมเชื่อว่าเรารู้ดีกันอยู่แล้วรวมถึงการซื้อบัตร V กับทางตัวเกมแล้วเราจะได้บัตรฟาร์มออฟไลน์มาด้วยอันนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะแต่ เพราะ ซื้อโดยโดยซื้อจากตัวของตัวเกมหรือร้านเติมบัตร V ที่ไม่ได้เป็นการดึงจาก Exchange เนาะอันนี้เราจะได้บัตรฟาร์มออฟไลน์มาเพิ่มด้วยซึ่ง ในส่วนบัตร V ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนที่น่าสนใจเนี่ยผมจะขอพูดถึงหลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือณช่วงเวลาที่ เราเป็น VIP นะครับเราจะสามารถให้อาหารสัตว์ได้ เป็นสองเท่าเนาะ อันนี้ผมถือว่าผมว่าดีนะ ดีเลยอันนี้นะครับแล้วก็ขณะที่อยู่ในช่วงบัตร VIP นะครับจะไม่มี limit level นะครับสำหรับการเข้าสู่คลังเนาะอันนี้ผมก็มองว่าก็ใช้ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆก็เวลเกินอยู่แล้วแหละเนาะที่เล่นกันมาอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ ตัวของ นี่ครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ Free Attempt สองครั้งนะครับสำหรับ Monthly Card นะครับไอ้ Month Card นะครับก็คือคนที่เป็นบัตร V เนี่ยจะได้การจะได้สุ่มกาชาฟรีสองครั้งเนาะซึ่ง จะประกอบไปด้วยกันสองตู้นะครับก็คือตู้ตั๋วแดงนะครับแล้วก็ ตู้ตั๋วฟ้านะหรือตั๋วน้ำเงินนั่นแหละนะครับเราจะได้ฟรีสองครั้งเนาะถ้ามีการเปลี่ยนตู้ใหม่แล้วอยู่ในช่วง VIP เราจะได้สุ่มฟรีถึงสามครั้งนะครับก็คือ สุ่มกาชาอันนี้ไอ้สุ่มกาชานั้นๆครั้งแรกและ จากตั๋วฟรีอีกสองรวมเป็นสามครั้งเลยเนาะซึ่งผมถือว่าอย่างน้อยมันก็ได้ลุ้นนะดีกว่าดีกว่าไม่ได้สิทธิอะไรเลยนะซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราตีเป็นมูลค่านะครับว่าโอเคเอ่อ สุ่มกาชาครั้งไอ้ตัวตัวตัวฟ้าครั้งละยี่สิบเอ็ดแมวสองครั้งนะครับก็สี่สิบสองแมวเนาะกับตัวส้มนะครับครั้งละสามสิบแมวสองครั้งก็หกสิบแมวก็ประมาณร้อยแมวผมถ้าตีเป็นเรทแมวเป็นเงินบาทก็ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทแล้วซึ่งผมว่าคุ้มค่าเนาะคุ้มค่าเลยนะครับกับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาและอีกระบบหนึ่งที่บอกได้เลยว่า ดีมากๆนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ ระบบ Pre-order เนาะ ระบบ Pre-order ระบบนี้นะครับ ระบบ Pre-order เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะคนที่เป็น VIP Member เท่านั้นนะครับ ซึ่ง Pre-order เนี่ยมันดียังไงนะครับ ระบบเนี่ยทำให้เราสามารถ Pre item ต่างๆ ที่เราต้องการได้นะครับ โดยเราจะสามารถ Pre ทั้งหมด สาม สล็อตเนาะ ซึ่งจะทำให้เราไม่ต้องเข้าเกมมาเพื่อดึงไอเทมนั้นๆนะครับ โดยการการที่เรา Pre order item ไว้เนี่ย ตัวเกมเนี่ยจะดึงไอเทมให้เราเองครับนะครับ ถ้าไอเทมที่ตรงตามสเปคที่เรากำหนดเนี่ยมีการวางลงมาสู่ตลาดนะครับ โดยโดยการ Pre-order นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเนาะ สมมุติผมต้องการ Pre-order การ์ดเดโซแล้วกันนะครับ อันนี้สมมุติเนาะ พอดีเงินผม <laughs> ดึงของดึงอะไรไว้อยู่ก็เลยมีไม่พอมาสาธิตพวกดึงมุงดึงอะไรอะไรพวกนั้นนะครับ นี่ครับ เราก็เราก็ไปมาที่ไอเทมที่เราเลือกเนาะ แล้วก็กด Pre-order นะครับ โดยที่สมมติผมจะประมูลการ์ดเดโซนะครับ ก็นี่ครับ นี่คือราคาเดโซณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตัวของ Pre-order Unit Price ก็คือตัวของเรียกได้ว่าเป็น budget ละกันนะครับ budget ที่เราใส่ไว้ให้ในการ Pre-order เพราะว่าสินค้าบางชิ้นหรือหลายๆสินค้าเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่ตัวราคาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ถูกไหมครับ ถ้าหากราคาเกินจาก Pre-order Unit Price เนี่ยตัวเกมก็จะไม่สามารถ Pre-order สินค้านั้นให้เราได้ ซึ่งอันนี้ตัวเกมกำหนดมาให้แบบช่วงกว้างๆนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถแก้ได้ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นปากกานะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการ Pre-order ตัวนี้สมมติผมใส่เป็น สองร้อยสามสิบ เอ็ม นะครับ อ่ะแค่นี้นะครับ แล้วก็ทำการ Pre-order นะครับ เสร็จแล้วการ์ดเดโซก็จะโผล่ในช่อง Pre-order ของผมนะครับ ในสล็อตนี้นะครับตัวเอ่อถ้าหากมีการ์ดเดโซวางลงมานะครับ ก็จะมีการ Pre-order สินค้านี้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตการ Pre-order ไอเทมบ้างแล้วกันนะครับเอ่อไอเทมเดี๋ยวที่ผมจะลองสาธิตให้เป็นตัวของ เอ่อ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ คิดว่าอันนี้ละกันเนาะ Turtle Shell นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูตัวนี้นะ มันจะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพกันนะครับ สมมุติผมอยากได้ Turtle Shell นะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็ทำการ Pre-order มันนะครับ ผมอยากได้กี่ชิ้น ผมอยากได้ห้าเอ้ยผมอยากได้ห้าชิ้นเนาะ แล้วก็ แล้วก็เราต้องใส่ว่าต่อชิ้นเนี่ยเราให้งบมันเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าตอนนี้หกแสนหนึ่งนะ ผมให้ไปหกแสนห้าแล้วกันนะครับหกแสนห้านะครับ นี่เนาะกำหนดไปหกแสนห้าก็จะใช้จะจะใช้เงินทั้งหมดนะครับสามล้านสองแสนห้าหมื่นเนาะ แล้วเราก็กด Pre-order ไปนะครับ ตัวของ Turtle Shell ก็จะมาโผล่ในช่องนี้นะครับ ของระบบก็จะทำการซื้อตัวของ Turtle Shell ให้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าระบบนี้เป็นระบบที่ดีมากๆนะครับสำหรับเอ่อเวลาที่เราต้องการไอเทมอะไรสักอย่างแล้วแล้วเราต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นเขาเนาะ มันก็ทำให้เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเข้าเกมมาเพื่อประมูลในตลาด Exchange ทุกครั้งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบัตร VIP นะครับ ซึ่งผมถือว่าคุ้มค่าเนาะด้วยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวของเอ่อการให้อาหารเพิ่มขึ้น หรือจริงๆแล้วมันมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆอย่างมันมันจะคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ เพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่สิ่งอันนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวของบัตร V ได้ดีเลยนะครับ ซึ่งผมถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ ควรเติมไว้นะครับในทุกๆเดือนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำบัตร VIP เนาะว่าบัตร VIP มีการเพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับสำหรับสิ่งต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนาะซึ่งคลิปนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆให้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับว่าควรซื้อบัตร V ไว้หรือไม่เนาะซึ่งส่วนตัวผมมองว่าควรนะสิ่งที่ได้กับราคาถือว่าคุ้มค่ากว่าเมื่อก่อนพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ
ก็ถ้าหากว่าชอบนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ